เจ เค โนแนะนำให้ชมกับบรรยากาศดีๆนะคะ แถมบ้านหลังใหญ่ๆค่ะ เป็นบ้านไม้นะคะด้วยค่ะทุกท่าน ท่านที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ วิวภูเขา มีเมฆหมอกขึ้นยามเช้าบรรยากาศแบบนี้นะคะ แปลงนี้นะคะมีทั้งเสียงนกร้องค่ะ ทั้งอากาศดีๆ วิวสวยๆเลยค่ะ อยู่ใกล้แม่น้ำด้วยนะคะ บ้านเย็นอยู่ในหมู่บ้านขนาดเล็กค่ะทุกท่าน ซึ่งมีความเงียบสงบและโอบล้อมไปด้วยวิวภูเขานะคะ บ้านไม้ยกพื้นแบบนี้นะคะ รีโนเวทนิดหน่อยสวยมากๆเลยค่ะ พร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวานะคะ เป็นบ้านไม้สักด้วยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ถนนใหญ่สายหลักเพียงแค่กิโลกว่าๆเท่านั้นนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม นาทีเองค่ะ อยู่ที่บ้านแม่ถอน อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ เจ้าของขายเอง ไม่ผ่านนายหน้า ไม่ผ่านคนกลางนะคะ ไม่มีค่านายหน้าค่ะ ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ทำบ้านสวน ทำบ้านพักต่างอากาศได้เลยนะคะทุกท่าน ตัวบ้านก็รีโนเวทขัดเคลือบชะแลกสักหน่อยนะคะ ก็สวยมากๆแล้วนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมนะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ คุยเจรจานัดหมายชมพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพราะ เจ เค โน เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ